สวัสดีครับ วันนี้ QooBall จะพามาอัปเดตนะครับ แก๊งเด็กดำนะครับ เพื่อนๆยังจำเจ้าจิ๋วได้ไหมครับ เจ้าจิ๋วไม่ยอมโตเลยครับ ยังเล็กเหมือน เหมือนเด็กแรกเกิดอยู่เลยนะครับ ส่วนยายพี่สาวนะครับ โตเอาโตเอาครับ กินเก่งนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดเลย แต่ตอนนี้เริ่ม อ่า เห็นคิ้วเห็นแก้มแล้วนะครับ เริ่มเห็น อ่า คิ้วนะครับ เล่น ขอดูหน่อยลูก ขอดูหน่อย เห็นคิ้วนะครับ ขาวๆ แก้มขาวๆนะครับ อันนี้ชายกลางนะครับ ชายกลาง ชายกลางก็ยังคิ้วแก้มยังไม่ค่อยมานะครับ ตอนนี้เด็กๆอายุได้สองสัปดาห์นะครับ อีกหน่อยแก้มกับคิ้วก็จะขาวเหมือนแม่เขานะครับ อ่ะมาดูเจ้าจิ๋วกันนะครับ ยังจิ๋วอยู่เลยครับ แต่ตัวอ้วนดีนะครับ ไม่ยอมโต แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้ป้อนเสริมให้แล้วนะครับ เพราะว่าอยากให้เขาได้กินนมแม่เนาะ กินนมแม่มันจะได้จะโตดีกว่า แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องป้อนเสริมนะครับ อ่ะ ขอดูหน้าน้องจิ๋วหน่อย ขอดูหน้าน้องจิ๋วหน่อย ตัวก็อ้วนดีครับ แต่ไม่ยอมโตเลยอะก็ยังห่วงอยู่นะครับ ยังห่วงอยู่ว่าน้องเนี่ยจะ จะ จะ จะมีความผิดปกติอะไรตั้งแต่แรกเกิดหรือเปล่า เพราะว่าตัวเล็กเลี้ยงไปแล้วก็ไม่ค่อยจะโตนะครับ มะนาว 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 หวังว่าเจ้าจิ๋วของเรานะครับ จะแข็งแรงเนาะ โตได้เหมือนพี่พี่ๆนะครับ แม่ไม่เรียนมายุ่งอะไรเนี่ย ไม่เรียนมายุ่งอะไรนะ ไม่ใช่ลูกหนู มิเรียมมายุ่งอะไรเนี่ย มิเรียมไม่ใช่ลูกหนูลูก ไปอยู่กับลูก นี่หลงลูกแล้วเนี่ย ไม่ใช่ลูกหนู มิเรียม เกิดศึกแย่งลูกกันแล้ว อันนี้ไม่ใช่ลูกตัวเองนะ มิเรียมไม่เอาลูกเดียบ จะมาขโมยลูกคนอื่น ไปเลย นะครับ เนี่ยครับ เจ้าจิ๋วก็กินนมเก่งนะครับ เข้าเต้าได้ตลอดนะครับ แต่ไม่ยอมโต คือช่วงนี้ผมมีแม่หมาคลอดอยู่ สองสามแม่พร้อมกันเนาะ อ่า ผมก็จะสลับเจ้าจิ๋วเนี่ยไปกินนมแม่ตัวอื่นนะครับที่ลูกเขาเกิดทีหลังเพราะว่าอ่าจะได้ สู้กับ น้องๆที่เกิดทีหลังเนี่ยเจ้าจิ๋วก็จะสู้เขาได้นะครับกินนมแย่งเขาได้แต่ก็ไม่ยอมโตครับ เจ้าจิ๋วของเรา ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าจิ๋วด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ